สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับ Unreal Engine 5 นะครับ วันนี้มาอยู่ในหัวข้อของการสร้างแถบ HP ให้กับตัวละครในเกมของเรานั่นเองนะครับผม อย่างแรกเลยเข้ามาที่ Content นะครับ แล้วก็ Create Folder ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า UI เราจะเอาไว้เก็บ UI นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็กดคลิกขวานะครับ กด User Interface ใน UI นั่นเอง แล้วก็กด Widget ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ WB HP ก็ได้นะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ กด ดับเบิลคลิกเข้ามา จะมาหน้านี้นะครับ เราสามารถขยับได้แล้วแต่เรานะ แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ความถนัด เหมือนแท็บ Google ประมาณนั้น แล้วก็หา Canvas แล้วก็ลากมันออกมา เสร็จแล้วก็ลากตัวนี้ออกมา ตัวนี้จะเป็นแถบเลือดนั่นเอง เราก็สามารถปรับตำแหน่งมันได้นะครับ นี้ไซส์ x แกน x ไซส์แกน x เอาสัก 800 ก็ได้นะครับ ความยาว 800 ความกว้างสัก 30 ก็ได้นะครับ แล้วก็มาปรับตำแหน่งมัน พอได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บนะครับ มาแก้ไขตรงนี้จะเป็นสีของตัวละคร ไม่ใช่ตัวละคร สีของแถบเลือดนั่นเอง แล้วก็ให้เป็นสีแดง จะได้รู้ว่าเป็นแถบเลือดนั่นเองนะครับ แล้วก็กด compile กด save แล้วกดกาทิ้งไปเลยก็ได้ <coughs> เสร็จแล้วมาที่ third person นะครับ blueprint แล้วก็ BPC third person นี่จะเป็นตัวละครของเรานั่นเอง จะเห็นว่าเริ่มแรกมันจะมีอะไรนะ มันจะมี บูปินต่างๆ เป็นบูปินการเคลื่อนไหวนั่นเองของตัวละคร เราไม่ต้องมาโยงเองนะครับ Unreal Engine มีมาให้แล้ว แล้วก็ให้เรามาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ลากออกมานะครับ เป็นอะไรนะ widget เขียน widget นะครับ เสร็จแล้วก็ค้นหา WB HP นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ Add viewpoint อย่างนี้นั่นเอง กด compile save แล้วก็กด test นี่มันก็จะขึ้นมา เป็นแถบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะมาใส่คำสั่งให้กับมันนั่นเอง แล้วก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็สร้าง blueprint ขึ้นมา จะเป็น actor component นะครับ ตั้งชื่อ w อะไรนะ bpc _hp ก็ได้ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามา ไม่ดิ ต้องกลับไปก่อน ก่อนอื่นเราต้องเก็บตัวแปรมันก่อนนะผมลืม สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวแปรจะชื่อว่า widget HP นะครับ เสร็จแล้วก็เซฟไป มาตรงนี้ event begin play นะครับ ลากออกมา แล้วก็ cast to third person third T H I R third person อ๋อต้อง BPC ก่อน BPC third person character นะครับ object ก็จะเป็น get player character เสร็จแล้วก็สร้างตัวแปรนะครับ ขึ้นมา กด create อย่างเดียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ event begin play ให้เราเซตค่าของอะไรนะ set เปอร์เซ็นต์ใช่ set เปอร์เซ็นต์ของแถบ HP เรานั่นเอง มันจะเป็นตรงนี้มันจะเก็บค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เลือดมีเท่าไหร่แล้วมันก็จะโชว์เท่านั้น แล้วก็ get Get เอาอะไรนะ widget widget HP มา เสร็จแล้ว มันก็จะมาเชื่อมต่อกับตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์บาร์กดให้มันเห็นนะครับ แล้วก็จะมา get มาตั้งชื่อมันก่อน ตรงนี้เปลี่ยนชื่อว่า เปลี่ยนชื่อเป็น HP bar ก็ได้นะครับ จำง่ายๆ compile save นะครับ อย่าลืม แล้วก็ลากออกมาเป็น HP bar นี่ get ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ลากออกมาเป็น set เปอร์เซ็นต์นะครับ set เปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะเป็นใช่ ตัวแปร เราลืมสร้างตัวแปรเลือดนะครับ สร้างตัวแปรเลือดขึ้นมากับอีกตัวหนึ่งเป็น max HP max HP สองตัวนี้จะเป็นตัวเก็บค่าเลือดนั่นเอง HP จะเป็นเลือดปัจจุบัน ส่วน max HP จะเป็นเลือดที่เราสามารถเต็มได้เท่าไหร่นะครับผม ต่อไปก็เอา HP get HP มากับ get max HP นะครับ สองอันขึ้นมาแล้วก็เอามาหารกันนั่นเอง จัดเรียงแล้วก็ set เปอร์เซ็นต์นั่นเอง compile กดดู อ้าวทำไมไม่ขึ้น อ๋อ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ add เข้ามา มาตรง BPC third person กด add ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ BPC HP เสร็จปุ๊บ compile กด play อ้าว หายไปเลย ตรงไหนเอ่ย มันเป็น0 max HP เป็น 100 HP ก็ 100 กดเล่น นี่จะเป็นเลือดเต็ม ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น 50 50 เต็ม 100 เลือดก็จะครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเรามาสร้างฟังก์ชันในการลบและเพิ่มเลือดกันนะครับ อย่างแรกเลยลบ HP นะครับ สร้างฟังก์ชันมาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราก็ต้อง input ลบ HP เข้ามาก็คือ HP ที่เราจะต้องการลบนั่นเอง ก็คือ damage นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาลบกับ HP ปัจจุบัน เสร็จแล้วก็ set HP แล้วก็ ก๊อปไอ้นี่มา ก๊อปมาทั้งหมดเลย เปอร์เซ็นต์ หารกับ max HP ย้ายนี้ขึ้นไปก็ได้ ประมาณนี้ พอเซตเสร็จปุ๊บก็เราจะทำการเช็ค กดลากออกมาแล้วก็กด B นะครับ เสร็จแล้วเราจะเช็คว่า HP เท่ากับหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ ไม่ดิ น้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ถ้าเกิดว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ให้มัน output ออกไป เอา output อ๋อ เราต้องสร้าง output ขึ้นมาก่อน ขึ้นมา2อันนะครับ ไม่ดิ สร้างมาอันเดียวพอ เราจะสร้างขึ้นมา2อัน ส่งค่าออกไปว่าผู้เล่นตายหรือเปล่านะครับ ed ใช่ไหม dead แล้วก็เป็น blueprint ไม่ใช่ boolean ไม่ใช่ blueprint boolean นะครับ true ก็คือใช่ก็คือตาย แล้วก็ก๊อปมาอีกอันหนึ่ง false ก็คือไม่ตายนั่นเอง จะได้หน้าตาประมาณนี้ อย่างต่อไปเพิ่ม HP ก็คือบวก HP บวกเท่าไหร่เหมือนเดิม บวก HP เสร็จแล้วก็ เอามาบวกกัน บวกจะโยงไงก็ได้ พอบวกกันเสร็จปุ๊บนะครับ ให้มัน เช็คก่อน เช็ค ก็คือ มากกว่า เช็คว่าไอ้ตัวเนี้ย มากกว่า max HP หรือไม่ นะครับ เช็คอย่างนี้ พอเราเช็คว่ามัน max มากกว่า max HP หรือไม่ นะครับผม ถ้าใช่มากกว่า max HP ให้มัน set HP เป็น max HP นะครับ ก็คือเลือดเต็มนั่นเอง ถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็ให้ มัน set HP set HP เป็น จำนวนที่บวกกันเมื่อกี้ นะครับผม เสร็จแล้วก็ ก๊อป นี่ดิ เราก๊อปเสร็จแล้วเราก็ โอ้ยแสดงไม่ใช่ เราก็ก๊อปตัวนี้มานะครับ เฮ้ย ก๊อปสีไม่ใช่วาง Ctrl C Ctrl V ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ โยงมานะครับ เอา HP หารกับ max HP นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อันต่อไป ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็คือ set max HP หรือเพิ่ม max HP บวก max HP แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ว่าเกมใครจะมีหรือไม่ อาจจะเอาไว้ใช้ในการแบบว่า อะไรนะ พอเวลอัพอย่างเงี้ย แล้วก็เพิ่ม max HP ให้มัน เลือดเยอะขึ้นก็ได้นะครับ max HP ไม่ยากนะครับ input เข้ามาเลย บวก max max HP แล้วก็ บวกกัน จัดให้มันตรงไหนก็ได้ บวกกันอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เฮ้ย ลากลงมา บวกกันเสร็จปุ๊บก็ set max HP เท่านี้ ถือว่าจบ นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ กด play แล้วเราจะมา test กัน เราก็จะมาตรง BPC third person นะครับ แล้วเราก็เพิ่ม key ขึ้นมา key 1ก็ได้ พอเรากดเสร็จปุ๊บ เรียกฟังก์ชัน ดึงอันนี้มาก่อน get อันนี้มา แล้วก็ เรียกฟังก์ชันลบ HP พอกด 1 ให้มันลบ 10 HP อันต่อมา key 2ทำเหมือนกันเลย แต่อันนี้จะเป็นบวก HP ประมาณนี้ บวก 10 นั่นเอง compile นะครับ save แล้วก็กด play นะครับ มาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ลองกด อ้าว หายเลย บวกก็ไม่ได้ อ้าว งั้นก็ให้เรา เช็คก่อน เช็คว่า HP ก๊อปตัวนี้มาเลยก็ได้ แล้วก็ศูนย์หรือไม่ ถ้าอย่างนี้ใช่มันจะตรงไปตรงนู้น ให้เรามา เปลี่ยนเป็น not boolean ก็คือ มันจะตรงกันข้ามกัน ถ้าใช่มันก็จะเป็นไม่ ถ้าไม่ใช่มันก็จะกลายเป็นใช่ นั่นเอง เสร็จแล้วก็ เฮ้ย โยงมากับตรงนี้เลย ดับเบิลคลิก แล้วก็ โยงขึ้นมา ประมาณนี้ compile ลอง test ดูว่าได้ไหม หรือเราต้องเอาโยงอันนี้มาข้างล่าง อันนี้ขึ้นข้างบน ใช่ โอเค สรุปปัญหาก็คือเราต้องโยงอันนี้ขึ้นข้างบน ส่วน damage ต้องอยู่ข้างล่าง นะครับ ลบบอด ประมาณนี้ ครับผม